เรื่องบางเรื่องนะครับ เริ่มต้นจากแค่โพสต์โพสต์เดียวในโซเชียลมีเดีย แต่กลับกลายเป็นประเด็นระดับชาติได้เลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละครับ เรื่องของบัตรประชาชนดิจิทัลรุ่นใหม่ของลาว ที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห จุดประเด็นถกเถียงกันอย่างดุเดือดเลยครับ ว่ามันเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยและความมั่นคงของชาติยังไง และนี่คือคำถามที่เป็นเหมือนเชื้อไฟเลยนะครับ ที่ทำให้เรื่องนี้มันลุกลามไปทั่วประเทศลาว คือคำถามง่ายๆ แต่ว่ามันจี้ใจดำมาก ว่าข้อมูลส่วนตัวของคนทั้งชาติเนี่ยกำลังถูกส่งไปต่างประเทศหรือเปล่า แค่นี้เลยครับ คำถามนี้คำถามเดียว สั่นคลอนความเชื่อมั่น แล้วก็จุดประเด็นถกเถียงระดับชาติขึ้นมาทันที ทุกเรื่องราวมันต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องนี้ต้นตอก็มาจากโพสต์ Facebook โพสต์เดียวเลยครับ จากผู้ใช้งานที่ชื่อว่าโจเซฟ อัครวงศ์ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน แค่ไม่กี่ประโยคนะครับ แต่ว่าโอ้โห มันกลายเป็นพายุลูกใหญ่เลยทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูกันชัดๆ เลยว่าเขาโพสต์ว่าอะไร ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ยุคนี้อะไรๆ มันก็ไวไปหมด เร็วกว่าไฟลามทุ่งซะอีก แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองครับ โพสต์นั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่โพสต์ธรรมดาแล้ว แต่มันกลายเป็นเหมือนเสียงที่ทุกคนได้ยินไปทั่วประเทศลาวเลย คนก็เริ่มคุยกัน ถกกัน อยากรู้คำตอบ คือเรื่องมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องข้อมูลแล้วไงครับ แต่มันลามไปถึงเรื่องตัวตนของชาติ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ก็นะซับซ้อนอยู่แล้วกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม เอาละครับ ทีนี้พักเรื่องข่าวลือกันก่อนแป๊บนึง เพราะว่าทุกเรื่องเนี่ยมันก็ต้องมีข้อมูลฝั่งทางการด้วยใช่ไหมครับ เราลองมาสลับมุมมองกันดูบ้าง มาลองแยกกันดูหน่อยว่า อะไรคือข้อเท็จจริง แล้วอะไรคือสิ่งที่คนเขาลือกัน มาดูกันครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาชี้แจงเกี่ยวกับโครงการนี้ว่ายังไงบ้าง ถ้าดูจากไทม์ไลน์ของทางการเนี่ย โครงการนี้เขาก็มีที่มาที่ไปนะครับ ไม่ได้อยู่ๆ ก็โผล่มาเลย เริ่มจากเปิดตัวใหญ่โตเลยนะ ตอนเดือนกรกฎาคมปี 2024 ผู้นำระดับสูงของทั้งสองประเทศก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย พอผ่านไปปีหนึ่งระบบก็เริ่มใช้ได้จริง แล้วพอถึงเดือนตุลาคม คนก็เริ่มได้บัตรใหม่กันแล้ว คือถ้าดูเผินๆ บนกระดาษเนี่ย ทุกอย่างมันก็ดูเป็นไปตามขั้นตอนดีนะครับ ดูโปร่งใส แต่เรื่องจริงมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือข้อมูลฝั่งทางการเนี่ยบอกเราว่าเวียดนามไม่ได้เป็นแค่พาร์ทเนอร์นะครับ แต่เรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักแบบเต็มตัวเลย คือให้ทุกอย่างเลยตั้งแต่เงินทุนทั้งหมด ซอฟต์แวร์ อุปกรณ์ต่างๆ ไปจนถึงรถยนต์ที่ใช้ลงพื้นที่ คือมันเป็นการสนับสนุนที่ครบวงจรมากๆ แล้วพอเห็นว่าเข้ามามีส่วนร่วมเยอะขนาดเนี้ย มันก็ไม่แปลกที่คนจะเริ่มสงสัย เริ่มตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วตกลงใครคุมโปรเจกต์นี้กันแน่ คือถ้ามองในมุมของรัฐบาลนะครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดเทคโนโลยีเฉยๆ แต่มันเป็นเรื่องของการทูตด้วย เป็นเหมือนสัญลักษณ์เลย เขาใช้คำว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์พิเศษของสองประเทศ มันแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก แต่ก็นั่นแหละครับสำหรับคนทั่วไปที่เขากำลังกังวลอยู่เนี่ยคำพูดสวยๆพวกนี้มันอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ความกังวลของเขาเลย โอเคครับ เราฟังฝั่งทางการไปแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆเลย คือ เสียงของประชาชนจริง ๆ เสียงที่ปกติเราอาจจะไม่ได้ยินจากแถลงการณ์ของรัฐบาล ซึ่งในโซเชียลมีเดียเนี่ย โอ้โห ความเห็นนี่คือเยอะมาก แล้วก็ต้องบอกว่ามันทั้งทรงพลัง แล้วก็หลากหลายมากๆด้วยครับ อย่างคอมเมนต์นี้เนี่ย คือมันสะท้อนอารมณ์แรกของคนจำนวนมากเลยนะ คือความโกรธ ความรู้สึกแบบพูดไม่ออก คือแค่คิดว่าข้อมูลส่วนตัวของเรา ที่มันเป็นเหมือนตัวตนของเราเลยเนี่ย จะไปอยู่ในมือของรัฐบาลประเทศอื่น มันเป็นอะไรที่ยอมรับได้ยากจริง ๆ ครับ ฟังแล้วรู้สึกได้ถึงความผิดหวังในคำพูดของเขาเลย แล้วดูคอมเมนต์นี้นะครับ จะเห็นเลยว่าเรื่องมันไปไกลกว่าแค่ข้อมูลส่วนตัวแล้ว มันถูกโยงไปถึงเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเลย สำหรับคนกลุ่มนี้ บัตรประชาชนมันไม่ใช่แค่บัตรแล้วไงครับ แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการสูญเสียอำนาจอธิปไตยไปแล้ว ซึ่งความกลัวแบบนี้เนี่ยมันก็มีรากมาจากประวัติศาสตร์ในภูมิภาคนี้ด้วย แล้วความกังวลพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องคิดไปเองนะ เพราะสำหรับคนทั่วไปเนี่ย การที่ต้องรอทำบัตรนานเป็นเดือนๆ มันกลายเป็นเหมือนหลักฐานที่จับต้องได้เลย มันยิ่งทำให้คนสงสัยเข้าไปใหญ่ว่า เอ๊ะ ที่มันช้าเนี่ย เพราะว่าจริงๆ แล้วเขาไม่ได้ทำกันในประเทศลาวหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดเหมือนกันหมดนะครับ ก็มีคอมเมนต์ที่น่าประหลาดใจเหมือนกัน อย่างอันนี้ที่มองไปอีกมุมหนึ่งเลย คือสำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยเขามองว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากการที่ได้ร่วมมือกับเวียดนามเนี่ยมันอาจจะสำคัญกว่าเรื่องอำนาจอธิปไตยก็ได้ เป็นมุมมองที่แบบเน้นปากท้อง เน้นผลลัพธ์จริง ๆ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้เยอะเลยก็ตาม ตรงนี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าความคิดเห็นมันแบ่งเป็นสองฝั่งชัดเจน ฝั่งหนึ่งคือกลัวมาก กลัวว่าจะเสียตัวตน เสียอำนาจในการควบคุมประเทศไป แต่อีกฝั่งหนึ่งก็หวังว่า เออ ความร่วมมือครั้งนี้มันอาจจะทำให้ประเทศเจริญขึ้นก็ได้ มันคือการปะทะกันระหว่างคนที่ห่วงเรื่องชาติ กับคนที่เน้นเรื่องปากท้อง ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้ เอาละครับ พอเราเห็นภาพจากหลาย ๆ มุมแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงหัวใจของปัญหากันดีกว่า เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศลาวประเทศเดียวนะครับ แต่มันเป็นความท้าทายที่โอ้โห ทั่วโลกกำลังเจอกันหมดเลยในยุคดิจิทัลแบบนี้ ผมว่าคำพูดนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีมากเลยนะ มันคือการพูดถึงหลักการพื้นฐานที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ว่าฐานข้อมูลของคนในชาติเนี่ย มันคือความลับสุดยอดของประเทศที่มีเอกราช การที่เราจะยอมให้ใครมาควบคุมข้อมูลตรงนี้ไปได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น มันมีคำคำหนึ่งที่สำคัญมากเลยครับ คือคำว่า อธิปไตยทางข้อมูล หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า data sovereignty ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันง่ายมาก ลองคิดตามง่าย ๆ แบบนี้ครับ เวลาเราเล่นแอปต่างๆ เนี่ย เคยสงสัยไหมว่าข้อมูลของเรามันถูกเก็บไว้ที่ไหน แล้วใครเป็นคนคุมกฎว่าข้อมูลนั้นจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง เนี่ยแหละครับคือคำถามที่ทุกประเทศตอนนี้กำลังหาคำตอบกันอยู่ แล้วทั้งหมดนี้ก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้าย ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะครับ คือเรื่องบัตรประชาชนดิจิทัลของลาวเนี่ย มันเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนอนาคตที่เราทุกคนกำลังเดินเข้าไป ในวันที่เส้นแบ่งของประเทศในโลกดิจิทัลมันเริ่มจางลงเรื่อยๆ คำถามที่สำคัญที่สุดมันก็เลยดังขึ้นมาว่า ในโลกยุคใหม่แบบนี้ ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาติอย่างแท้จริง